อ่ะไปแล่อย่างยุติกรสมุยสักข้าวนะครับเพจของตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีโพสต์ชี้แจงนะครับกรณีจับกลุ่มนุ่มอุ้มแมวข่มขู่เรียกเงินนะครับนะเรียกเงิน
อืม
อดีตมิสแกรนด์ไทยแลนด์ใช่ไหมชื่อนามนะครับพัชรพรนี่เลยครับที่เกาะสมุยสั้นพิพากษาแล้วนะครับจำคุก1
ค่ะ
เดือน 10 วันไม่รอลงอาญาครับ จากกรณีที่คุณนามนะครับนางสาวพัชรพรจันประดิษฐ์นะครับอดีตมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ได้โพสต์สื่อออนไลน์เตือนภัยคนเที่ยวเกาะมุยไม่ได้ตำรวจแย่เลยจังหวะเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมานะครับต่อมาพันตำรวจเอกเด่นดวงทองศรีทุกกับผู้กับเกาะมุย ได้ออกมาชี้แจงนะครับ ว่าเมื่อคืนวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาได้ขับรถเก๋งบนถนนรอบเกาะสมุยนะครับกลับจากที่เทมานมาซึ่งที่มูซี่มาเร็ดมีชายไทยนะครับทราบชื่อคือนายเมค่า29 ปีกับขี่รถเครื่องมาประกบเรียกอายุธและก็จอดรถเครื่องขว้างหน้านะครับอ้างว่าขับรถเหยียบขาแมวของตัวเองอ๋อ
อืม
โดยต้องการให้จ่ายค่ารักษาแมวนะครับและก็ซื้อยาแก้ปวดให้แมว500 บาทซึ่งตำรวจก็มีการที่มีบ้านบริเวณติดถนนเหตุการณ์ดังกล่าวมาตักเตือนนายเมค่านะครับจนแยกย้ายกันไปแต่ว่านายเมค่ายังโทรศัพท์มาเรียกตังค์เลยแล้วอ่ะอ๋อ
ทีนี้ตำรวจก็ได้ติดตามตัวนายเมฆานี่แหละค่ะมาดำเนินคดีและก็ตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะค่ะก็เลยมีการดำเนินคดีในข้อ5ยาเสพติดให้โทษขณะขับรถอีกความผิดหนึ่งนะคะแล้วก็ศาลจังหวัดเกาะสมุยก็ได้มีการพิพากษาลงโทษจำคุก1 เดือน 10 วันโดยไม่รอลงอาญาและก็ขึ้นบัญชีเป็นบุคคลเฝ้าระวังมีการติดตามพฤติกรรมหลังผ่อนโทษด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณน้ำก็เป็นปากเป็นเสียงนะเพราะว่าหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกมาค่ะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยเคยโดนนะ
คือถ้าไม่มีคนมาพูดแบบนี้เนี่ยก็ใช้ลักษณะนี้หากินนะครับ